อืมเอาละครับผมนะนะมาเริ่มเองวันนี้อยู่ใน Minecraft อะไรวะ ได้บล็อกซีจะพูดว่าพิกเซลมอนเฉยเลยโอเค <laughs> part ที่เก้าเองอ่ะ เห็นถามถามมาบ่อยก็ตอบในคลิปแล้วกันตอบในต้นคลิปเลยว่า ลิงก์โหลดจะทำให้ตอนไหนสอนโหลดหน่อยสอนโหลดหน่อยเดี๋ยว ทำให้วัน เสาร์ไม่ก็อาทิตย์นี้แล้วกันนะ แล้วก็ไม่รู้คลิปจะได้ลงวันไหน <laughs> ทำเสาร์อาทิตย์อะ แต่ทำทำให้แน่ช่วงนี้วันธรรมดาไม่ว่างเลยสักอาทิตย์เดียว ยุ่งตลอดต้องอัดตอนกลางคืน โอเค มาตอนนี้ก็สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วมาเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ถึงปีลุสซาก้าแล้วนั่นเอง โอเคมันให้ไปที่แพนเนาะ อืม ซึ่งแพนเรารู้จักอยู่ที่เดียวด้วย ซึ่งมันเละไปแล้ว <laughs> คือตรงนี้ เฮ้ยเราต้องอัพพลังหน่อยไหมอะสู้กับบิวอะ น่าจะต้องอัพสักหน่อย บิวมันน่าจะเก่ง เงียบเงียบ จิ้มจุดแป๊บ ได้น้อยจังวะ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สองหมื่นสาม น่าจะสัก ห้าหมื่นโอเค แบทเทิลไพโรอีกแล้ว อืม อัพ ที่ต้องอัพเลยเหรอ คอน ควรอัพนะจริงๆควรอัพ แต่เอาไว้ก่อนขออัพสเต็งแล้วกัน เอาไม่พอ <laughs> โอ้หมื่นเจ็ดขออีกนิดนึงแล้วกัน เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะไม่ได้ดู หมื่นสี่หรือเปล่า น่าจะใช่ เผื่อไว้หน่อยโอเค โอเคสเต็งสักร้อยเก้าสิบ เราจะต่อยหมัดละห้าร้อยหกสิบเอ็ดในร่างธรรมดา โอเคก็ถือว่าใช้ได้ ไปหาที่ใหม่ดีกว่าไหม <laughs> มันเล็กอะเอ้ยนู่นไงนู่นไง เจอแล้วเจอแล้วแพนใหม่ แพนเล็กเหมือนกันด้วยนะ โอ้โหเล็กนิดเดียวเอง ให้มันยาวแฮะ ใช้ได้อยู่ มา ฮึบ อ่า become in dimension overworld คิวบิลุส เดี๋ยว ให้สู้ยังไงแล้ว มีแค่ อ่าถ้าตามเรื่องนะซุปเปอร์ไซย่าสาม ขอแป้งก่อน เออพลังอยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง มา อือ ปกติมันดีด อุ้ยเดี๋ยว skill บิว อ่าโอ้ยพลังมันขนาดนี้อุ้ยอุ้ยเลือด อุ้ย พลังสีเหลืองเหรอ ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นใครใช้อึ๊บ พลังคือเตา ขอหลบกันเดี๋ยวมันจะปล่อยมาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยปล่อยสวนเอ้าค้างเหรอ นี่แน่ เออ อะไร that is not for now โอเค มันยังไม่ใช่พลังของพระเจ้า ยังเทียบมันไม่ติด To Protect เหมือนเดิม ต้องเป็น ซูเปอร์ไซย่าก๊อต ก็คือ อย่าบอกนะว่าเราต้องกลับ ต้องกลับไปแปลงแล้ว จริงดิ เอาติด มาแปลงกับทั้งก็ได้ได้เหมือนกัน อือ ถอดเกาะสู้แม่งเลย ไม่ต้องใช้แล้วเกาะ ไปพลังเพิ่มขึ้นสิบเท่า teleport ไม่อยากให้ตรงนี้มันระเบิดเพราะมันเป็นพื้น warp เรา เพราะฉะนั้นโอ้โหมันระเบิดมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้โหพลังแม่ง <laughs> ระเบิดแรงเกิน มา อ่าเอสก็อด อ้าว อันนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้าสงสัยจะไม่ใช่ต้องไปเรียนสินะ แปลว่า เราเสียเวลาเปล่าเพราะฉะนั้น ฆ่าตัวตายเลย เพราะที่เรียนซูเปอร์ไซย่าก๊อตมันอยู่ในนรก อือ อือคูณร้อย หมัดไคโอร้อยเท่า แล้วก็กดนี่ไปรอด้วย แล้วเราก็จะตาย หรือเปล่าหรือมันแค่เจ็บเฉยๆ ไม่รู้ ว่ะ ต้องเหลือพื้นที่ เอ็ม เอ็น ดี ไว้ด้วย ไม่งั้นไม่มีให้เรียนนะ ไอ้เนี่ยเราไม่ตายเรากลับร่าง ทำไม ทำไมเราถึงกลับร่างเรา ไปก่อนแล้วกัน ต้องใช้เท่าไหร่ไม่รู้อะ เผื่อไว้เลย ฮึบปึ๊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 บ บิลุสก้าน่าจะ <laughs> กินเวลาสอง part อะนะ ตอนนี้ก็จิ้มจุดไปก่อน ฮึบ นี่นี่ โอเคสองแสน อ่าเราก็ไม่ตายจริงด้วย โอเค ตายละ <laughs> เออชาร์จก่อน เราไม่ต้องวิ่งเราไปนี่เลยเพราะเรา set warp ไปแล้ว มาหาเจ้าพิภพแล้วก็จะมีคนอยู่ข้างหลังตรงนี้เอากดผิด ใช้หมัดไคโอทำไมล่ะ นี่ไงเราต้องเรียน skill God Form ห้าร้อยเลยเหรอ อ่า จะบอกว่า เหมือน bug ขอเวลาสักครู่ ขอเปลี่ยน setting ใหม่แป๊บ <laughs> มันเยอะเกินไปอ่ะห้าร้อยกับพันหนึ่งบ้าไปแล้ว แล้วเวลาเราจะอัพอันต่อไปนี่ โอ้โห ใช้เท่าไหร่วะ สองล้าน <laughs> โอเค ขอตัดแป๊บหนึ่งอ้าวโอเค กลับมาแล้ว แหม <laughs> โอเค ไปแก้เรียบร้อยละ มันเป็นเท่าไหร่กับเท่าไหร่นะ ห้าร้อยกับพันหนึ่ง โอเค ตอนนี้เหลือแปดกับสิบ แต่ <laughs> ร้อยพันหมื่นแสน แสนหนึ่งเลยอ่ะ ห้าแสนดิ ไม่มี ไม่มี เอ็ม เอ็น ดี ขออัพแป๊บลืมอัพเลย ฮึบ อ่า ใช้ห้าแสน เดี๋ยวค่อยมาเรียนทีหลัง โอเค ได้เป็น อ่า God Form เรียบร้อย เพิ่มอีกหน่อยนึง ฮึบ อ่า อัพได้ขั้นหนึ่ง ยังไม่ต้องอัพ เก็บไว้ก่อน ไม่ต้องรีบ ทีนี้ อ้าว คือเราต้องฆ่าตัวตายใช่ไหม <laughs> ลืม set mark ไว้ตรงนี้ โอเค ไม่เป็นไร มา เซตไว้เผื่อไปกลับด้วย อ่า ชื่อว่า อะไรดี อ่ะรีเฉยๆแล้วกัน เอ้าอีกสองนาที มันไม่นับเวลาที่เราออกนั่นเหรอ นั่นแหละ อ่ะโอเคกลับมาแล้ว มาลองแปลงซุปเปอร์ไซย่าก๊อตดูเลย มี เอส เอส ก๊อต พลังเท่ากันไหม อ่าเหมือนจะน้อยกว่าแฮะ ทำไมมันน้อยกว่า เอ้ยเรามันพลังเราไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ เออรอรอดูเต็มร้อยก่อน ฮึบ สิบสี่ billion เดี๋ยวนะ ถ้ากลายกับตรงนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ What the สี่สิบห้า เอ้าทำไมมันเยอะกว่า What มันเยอะกว่าเฉยเลย อะไรวะ ไม่เป็นไร ไป ที่เดิม เอ้ย เดี๋ยวขอไปนอนก่อนแล้วกัน งับเพื่อนย้ายพริบตา ขอนอนก่อน แล้วก็ไปที่แพน แล้วก็บินขึ้นไปแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก๊อต แล้วก็พุ่งไปเลย นี่ยาวหมด ไหนดูสิมันคูณอะไรบ้าง ต่อยธรรมดา เจ็ดพันห้า เพิ่มพลังป้องกันใช่ไหม โอเค เพิ่มความแรงด้วย มา เริ่ม quest กันเลย อือ ต่อสู้กับบิวอีกครั้งหนึ่ง นี่แน่ พลังเราเยอะขึ้นแล้ว อ้าว โอ้ย ลืมไปเลย โอ้ย มัน มันเจ็บอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่แน่ เฮ้ย เราหลบได้ โอเค sleeping noisy อ่านถูกป่าวะ ช่างมันเถอะ ทูโปรเทคเหมือนเดิม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องสู้กับวิทย์ด้วยเหรอ เอาจริงดิ <laughs> ไม่มีวิทย์ให้สู้ด้วยวะ เฮ้ยขอลองหน่อย เฮ้ย นี่มันซีรีส์ Golden Freezer แล้วนี่ เอาไว้ นี่ วิทย์ ชนะวิทย์ได้ พลังเราเยอะเกินไปกันเหรอ อะไรกันนี่ อ่า มันเข้า Golden Freezer แล้วอะ ทำไงดี เออ ขอค้าง ขอค้างไว้ที่ตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยว มานั่ง จัดการกับพวกนี้ ให้มันโอเค เสมอเท่าเทียม เอาหมด <laughs> ว่าจะให้มันเท่าๆกันสักหน่อย ไม่เป็นไร อ่ะ อัพก็อดฟอร์มขั้นหนึ่ง เอาอัพไม่ได้เหรอ ไม่พอ เท่าไหร่วะ หนึ่งหมื่นเรามีอยู่สามพันโอเค ขอเจ็ดพันเท่านั้น ทึบ เพียงแค่เจ็ดพัน ไม่ถึง โอเคแปดพันทะลุไปหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาตรงนี้ทำไมเล่าไปตรงนี้สิก็อดฟอร์ม ขั้นสอง ก็จะเป็น อ่า ซูเปอร์ไซย่าบูได้ แปลงเลยแล้วกัน <laughs> นี่ ออร่าก็ประมาณนี้สำหรับ ออร่าซูเปอร์ไซย่าบูที่ Update มาใหม่ ชาร์จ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 ก็จะมี หินลอยเยอะขึ้นมีเศษหญ้าลอยอะนะ ถ้าไม่ชาร์จก็ ก็มีแค่ควัน แค่นี้ ทำไมพลังมันเก้าหมื่นวะ <laughs> โอเค สี่สอง million เอ้าทำไมมันเท่าซูเปอร์ไซย่าก๊อตเลยอะ ที่แปลงกับไอ้นั่นอะ ที่ใช้พลังคนอื่นหรือแปลงเองพลัง drop ลง อะไรกันนี่ สงสัยเดี๋ยวต้องไปดู setting ใหม่สักหน่อยละ อ่า setting สอนอีกรอบดีไหม เอาไว้ ว่างๆ <laughs> แล้วกัน สำหรับ setting ที่จะสอนใหม่อีกรอบหนึ่ง แวกแท็ก เอ้าลืมแกะไม่มีเนื้อ ก็จะกินเนื้อแกะซะหน่อย <laughs> ลืมสนิทเลย โอเคเอ้ยเราลืมไปเอาอันนี้ เออโคลิน ลืมมานานแล้ว <laughs> ลืมมากี่วันวะเฮ้ยทำไมมันได้เยอะอ๋อเราไม่ได้เอามาไม่ได้ไม่ได้มาเอาหลายวันเนาะ ใช่ไหม ไม่ได้มาเอาหลายวันสินะ ไม่เป็นไร โอเคเราจะทำอะไรต่อดี ในเวลาที่เหลือไม่อยาก จะเข้าซีรีส์ไอ้นี่เท่าไหร่ side quest ก็ยังไม่มีนะ side quest จะมาตอน จบเนื้อเรื่องหรือเปล่า ไม่รู้ดิ แต่มันมีอ่ะมันมีแต่จำไม่ได้ว่ามาตอนไหนนะ เอาไงดีไปดาวเวจิต้าเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ไปดูด้วยว่ามันมีสิ่งปลูกสร้างอะไรใหม่ไหม โอเคดาวเวจิต้า อ่ะ ถึงแล้ว ไมโอมไม่มีบอกด้วย มันขึ้นว่าเวจิต้า พังดิเออ มีนับปะอยู่ตรงนี้ ขอเช็คล็อกก่อน อ่าเหมือนจะไม่มีนะ โอ้โหมันเห็นแล้วมันเห็นเราแล้ว ไม่มีนะ บวกกับชาวไซย่าเล่นแม่งเลย โอ้ยมันเยอะว่ะ โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ อืม เออเออเออให้เราไม่เจ็บนี่ เราแทบไม่เจ็บเลย สะกิดสะกิดอ่ะ เอาแต่เสียงดังยังเลย เออ นะ <laughs> พลังบอลเกงกิเป็นไงล่ะ โอ้ยแต่แต่พลังเราก็เกือบหมดอันนี้ตัวเกิดใหม่เหรอ หน้าเหมือนกันหมดเลยอะ มันมีสองตัว เฮ้ยหนีหนีหนีได้เวลากลับโลกแล้วกลับโลกหนีกลับโลก หนีหนีหนีเร็วหนีเร็วอย่าให้มันทำลายได้ โอ้ยโอเคโอเคทันทันทัน <laughs> ไปป่วนดาววีต้ามาแป๊บหนึ่ง อ้าว เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าค้าง ค้างหรือเปล่า ทำไมค้างนี่ เฮ้ยทุบไม่ได้อ่ะ What จะบอกนะว่ายานเรามันพังไปแล้ว <laughs> เกิดอะไรขึ้น โอเคช่างมาเถอะเอาเป็นว่า <laughs> ขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้มาต่อกัน part หน้าสำหรับ Golden Freezer Saga นั่นเอง ก็มันก็น่าจะสั้นเหมือนกันนั่นแหละ เพราะ <laughs> มันเป็น movie มาก่อนแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ ฟรีเซอร์มาโจมตี มาแก้แค้นแล้วก็แปลงเป็นร่างเป็น Golden โงกุนก็เป็นซูเปอร์ไซย่าบลูแค่นี้ไม่มีอะไร เฮ้ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้วเอาล่วงแล้ว <laughs> โอเค บ๊ายบาย